ขี่กูดู เออเนี่ยหน้าเนี่ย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 เราขี่ไปเนี่ยจะวนเล่นยกหน้ากระโดดตู่เชี่ยอะไรมึงก็ทำมึงมึงไปเถอะ เอาไปดูไอ้บางทีไปซ้อมมาที่มึงเอากูไปแล้วมั่นใจอะไรขึ้นมา
ใช่
ไม่ใส่
บ้าง
ไม่เข้าตาไม่เขาห้าม
มองไม่เห็น
เขาห้ามว่าถ้าต้องใส่ครับฝุ่นมันจะเข้าตาลูก อืม
แล้วทำไมที่นี่มันจะแข่งที่นี่ไง แล้วเขาย้ายมาแล้วอะ เนี่ยเขาย้ายมาแข่งนี่วะ มามึงจะลงไปขี่มึงจะเนี่ยมึงอยากจะกระโดดทำไมนะมึงขี่ แต่งั้นแสดงว่ามึงพอใจกับทางนี้แล้วก็ไม่ต้องมาเรียนกูแล้วเพราะกูยังไม่พอใจกับที่มึงขี่ข้างล่าง
พ่อล็อกอันนี้ให้หน่อยดิ
เออแล้วการขี่รถครั้งแรกของวันอะไรพวกนี้มึงต้องวอร์มที่พื้นก่อน
พี่แท่น พี่แท่น ดึงสายให้ให้หลาน
อะไร
เอาอะไร
ล็อกให้มันแน่นใช่ไหม
เผื่อรถมีปัญหาโดดเข้าไปแม่งปุ๊บม้วนตีนกามาแล้วทำไง
อืม
เจ็บอีก
เอาลืมเอาหมวกนั้นมา
มันก็แข็งแล้วนี่โจ
แข็งแล้ว
มันอยู่แล้วนี่
ให้หมุน
เหนียว
หมวกนี้แน่นแล้ว ต้องเอาเปลี่ยนหมวกไอ้ที่แตกใบเก่าที่ล้มแตกมาใส่
ล้มแตกเลยเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจ็ดวันล้มแตกเลย
ลองวิ่งไปลองอะไรดูดิกูจะได้รู้ว่าที่คราวที่แล้วไปมันซึมเข้าไปในตัวมึงแค่ไหนมึงต้องขี่ให้กูดูดิเนี่ยจะนั่งจะยืนเรื่องมึงต้องขี่ไปเนี่ยจินตนาการเอาเนี่ยถ้าจำใครแล้วได้ก็ขี่แบบคราวที่แล้วถ้าจำไม่ได้ก็ขี่แบบที่มึงได้ก็ขี่ เออได้
อาจารย์ฝึกให้มอง ใช้ตามองครับ พอจินโจจะเข้าโค้งนี้ต้องมองอีกโค้งหนึ่งแล้วครับตาครับ ฝึกเรื่องการโค้งและการเข้าตา อ่าโอเคครับ ลักษณะของอาจารย์สอนอาจารย์ครอบจะให้ยืนตลอดครับ ห้ามนั่ง ลักษณะการนั่งเป็นรูป อ่าสามเหลี่ยมจะได้ไม่เหนื่อยครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองครับที่จินโจมาฝึกอาจารย์กอล์ฟที่สนามหรือเคพะหรือแกหรือแคปาร์คของเฮียแซมครับ ไม่ต้องรีบครับการแข่งขันนะไม่ไม่ต้องรีบครับ ฝึกหน้าตาให้ถูกต้องก่อน อาจารย์ตำหนิเรื่องคลิปที่ผ่านมาที่จินโจนั่งครับ ตอนนี้อาจารย์ให้เข้าโค้งรถ สายตาอย่างเดียวแค่นี้ก่อนครับ ขับยังไงไม่ให้เหนื่อยคือขับลักษณะนี้ครับ อาจารย์บอกว่าพื้นแข็งแล้วหรือทางเรียบถ้าเร็วแล้วทางกระโดดไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ครับ อาจารย์สอนไว้อย่างนั้นนะ มองครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนลายใหม่ครับ เปลี่ยนลายใหม่ครับสุดยอดครับฝึกลายใหม่
แล้วแล้วก็เป๊ะไปนู่นเป๊ะไปนี่เป๊ะ ก็เหมือนเดิมมันเลี้ยวเหมือนเดิมแล้วก็เข้าไป ไปไปดันโน้น เพิ่มองศาไป
อาจารย์ อาจารย์เปลี่ยน แนวยางใหม่เพื่อให้ชินโจเปลี่ยน เปลี่ยนรูปทรงการขับขี่แล้วแต่สนามเพื่อปรับใช้ ครับ ครับเดี๋ยว ว่าองศาแตกต่างกันนะครับนะครับขยับไปนู่น อ่าโอเคครับ สุดยอดครับ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว อาจารย์ให้ก้ม อาจารย์ให้ก้มไว้หนีบรถอ่า มาข้างหน้า หนีบรถมาข้างหน้าครับ แจ๋วครับแจ๋ว คลิปแรกครับครั้งที่สอง อาจารย์ให้ขยับตัวมาข้างหน้าอ่า ทักษะแป๊บเดียวลืม แจ๋วแจ๋ว <laughs> แจ๋วแจ๋ว ตาอาจารย์ตาเขาชอบมองแค่ข้างหน้า ตาเขาไม่ชอบมองไกลๆ อาจารย์ยอมพักเลยครับ อันนี้หลักการขับขี่พื้นฐานครับที่โจต้องมาเรียนครับ ที่ผ่านมาไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ลงลงลง ลงลง อาจารย์เปลี่ยนลายใหม่แล้ว สุดยอดครับ อาจารย์เพิ่มอีกแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับอาจารย์อาจารย์เพิ่ม อาจารย์เพิ่มครับอาจารย์เพิ่มแล้ว แค่นี้ชินโจก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่สุดยอดมากครับ ยืนอย่างเดียวครับสุดยอดครับ ท่าทางครับอาจารย์บอกท่าทางควรทำอย่างนี้ท่าทาง อย่าลืมครับท่าทาง อาจารย์จะบอกท่าทางตลอดครับ
ไปไป
เปลี่ยนลายครับเปลี่ยนลาย สลับซ้ายสลับขวา อ่า อ่าดูอาจารย์อาจารย์ไล่ชินโจแล้วครับ นี่ครับอาจารย์ขับไปช่วยชินโจครับ อ่า การขับเอนดูโรครับ ดูสไตล์การขับขี่ของอาจารย์ ให้เราถอยหน้าถอยหลังครับ โอเคจะได้ไม่เหนื่อย ลืมเหนื่อย อาจารย์ลักษณะการยืนอย่างนี้จะไม่เหนื่อยใช่ป่ะ จะ
แรกๆก็เหนื่อยนะหัดใหม่ๆเหนื่อย
แต่ว่าถ้าคล่องแล้วเหนื่อยน้อยใช่ป่ะ
ใช่ครับก็เหมือนเราเดินอ่ะเราเดินบ่อยๆมันก็
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าเรานั่งรถบ่อยๆมัน นานๆเดินทีมันก็เมื่อยอันนี้มันก็เหมือนเราเดินเรายืน
ครับ
แต่ยืนก็ได้เปรียบกว่านั่ง
อ๋อครับ ยืนเยอะๆได้เปรียบกว่าการนั่ง อาจารย์สอนอย่างนี้ครับ อ่า อาจารย์ทำไงจะให้สไลด์หมดว่าสไลด์โค้งนี่อยู่กับที่ได้อะ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้มันเองอ่ะนี่มันก็เก่งมากนะเนี่ย
เดี๋ยวไปเนี่ย อะไรนะ
นี่มันก็เก่งมากนะเนี่ย
จริงไหม
เนี่ยบางคนผมสอนเป็นปีอะกว่ากว่าได้ถึงตรงเนี้ย เออไม่เออมันเจ๋งจริง
อันนี้อาจารย์เก่งชมครับ
เจ๋งมันเจ๋งมันเจ๋งมันเจ๋ง แต่ถ้านั่งอ่ะจะให้เขาล้อหน้ามันมันไปลำบาก เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอเขารู้แล้วเนี่ย
ครับครับ ครับเขารู้แล้ว
พอเขารู้แล้วเนี่ยหัวเขาก็จะอยู่ ไม่ต้องไปคอยด่าคอยอะไรกันวุ่นวายเนี่ย เนี่ยไปบอกให้มันถอยหลังมันทำไหมนะ ตอนนี้ให้มันนั่งมันก็ไม่นั่งแล้ว
ใช่ใช่
จ้างมันนั่งมันก็ไม่นั่งแล้ว
แจ๋วจริงๆเลยนี่เหงื่อออกเหงื่อออกเหงื่อออกเต็มเลยนะได้ขี่แค่นี้
อ่า ไม่ได้เหนื่อยนะกลัวคว่ำ
อ๋อ
<laughs>
อ่า เวลาผ่านไปสิบห้านาทีครับ
เนี่ยเนี่ยมันก็จะกลมอยู่แล้วน่ะ
อะไรครับ
มันก็จะกลมอยู่แล้วน่ะ
ใช่ครับ มองทาง ครับ อ่า
เดี๋ยวมันจะดึงตัวมันเนี่ย แล้วมันจะดึงตัวมันปึ๊บ
ยังไงนะอาจารย์
มาตอนจะออกโค้งใช่ไหมเนี่ยเนี่ยปุ๊บ
อ่า
อ่าไปไปไปแล้วพอจะออกปุ๊บดึงปุ๊บ
อ่าอ๋อ ครับ ครับ
ที่ทำให้มัน ไม่เสียทรงก็คือ
ต้องโหนไปข้างหน้า
เนี่ย แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ยกหน้าออกจากโค้งได้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก็มีมีแต่งเบรกหลังเปลี่ยนองศาเติมคันเร่งมันก็รอบเครื่องมันก็อยู่ในมือตอนเนี้ยเขาสอนงานไปเบรกไปเปิดคันเร่งเบรกแล้วไปเปิดคันเร่งไม่ชันมันก็นอน หรือมีรถหยุดไปแล้วแล้วพอรถมันสะบัดมันก็เหนื่อยแทนรถจะพุ่งไปข้างหน้ามันก็ดิ้นออกซ้ายออกขวาก็ถูกใจแม่ค้าต้องตามแถวสนามอะ นั่งอยู่ได้มีลูกชิ้นกินฟรีนะโอ้ยดูเดือดจริงเลยเนี่ยแต่รถไม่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 ไปไหนเลย
สุดจัด
ในเต็นท์ยังด่ากันอยู่พักเลยโอ้โหคนข้างนอกดีใจ เนี่ย เนี่ยว่าก็บอกให้ลดละเลิกกระโดดเนินไปก่อนโดดมาทั้งชีวิตแล้ว
ครับครับ ครับ
เนี่ยแล้วขี่อย่างเงี้ยทำไมมันขี่เข้าสนามแล้วมันเร็วขึ้นอ่ะแล้วกลับไปขี่งวดมันจะเร็วขึ้นไหม ก็มือเริ่มมาแหละ
ครับ
ก็เรียบๆมันยังไม่กล้าบิดเพิ่มเลยเฮียอยู่
ครับ
บิดไปแล้วเจอเนินเจอหน้ามันจะไปเพิ่มยังไงวะ
ใกล้ๆเลิกกันเดี๋ยวกูให้ขี่
อ่า
เอาพื้นก่อน ใกล้ๆเลิกอยากเข้าไปขี่ขี่เลย ตอนนี้เอาพื้น
อาจารย์สนามอย่างนี้ดียังไง อาจารย์
มันง่ายไงมันสไลด์ง่าย
อ๋อ เหงื่อออกพักเลยอาจารย์ ไปไปเดินคันเร่งเดินคันเร่ง อาจารย์จะเพิ่มความยากไปเรื่อยนะ อาจารย์เขาจะเพิ่มความยากไปเรื่อยนะ ผ่านไปสิบแปดนาทีครับคุณผู้ชม ตรงเนี้ย เราจะเพิ่มความเข้มไปเรื่อยครับ ให้ชินโจได้ ได้ฝึกครับ
นะเริ่มเขาเรียกเริ่มยาวเริ่มยาวเรื่อยๆเห็นไหม
ครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับ อ่า
ตัวมาเออนั่นนะ เนี่ยพอเข้าสนามมันก็ต้องไปใครบอกมาแล้วเรื่องหาหาลายตีวงเลี้ยวอ่ะ
<laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อย
บอกมันแล้วการเยอะๆ
มองไปมองดูแล้ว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 
อาจารย์ให้มองต่อไป อาจารย์ให้มองลูกต่อไป ให้มองจากจุดที่ อาจารย์ให้ฝึกการมองมองจากจุดนี้พอจะเลี้ยว เวลาผ่านไปยี่สิบเอ็ดนาทีครับทีแรก ฝึกการมองระหว่างจุดมองปุ๊บ
บอกให้ตายมึงมองไกลมองไกลมันไม่มองหรอก ไม่มองก็เลี้ยวไม่ได้เพราะเดี๋ยวยางจะหาย
ต้องมองไกลหน่อย
โอ้ไม่นั่งเลยครับท่านผู้ชม
เริ่มเริ่ม
สุดยอดอาจารย์ไม่ให้นั่งเลยครับฝึกให้ชินครับ สุดยอดครับอาจารย์ก๊อฟประเทศไทยครับ
พอคราวแล้วกลับบ้านไปก็เห็นมันยืนอ่ะก็ยังไปนั่งเลี้ยวอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากลับไปเมื่อไหร่ยืนแล้วเดี๋ยวกูเลิกสอนยืนละ
โอเค
แต่ไม่งั้นกูกลับมากูให้ยืนอีกอ่ะ
ครับ
ก็มาเรียนยืนกลับไปนั่งมันจะบ้าป่ะ
ครับ
ครั้งแรกนะครั้งที่สองปุ๊บใบเหลืองอ่ะ
ไปเลยอ่ะเตือนแล้วเตือน
พอพอสามครั้งในใบแดงไงนะ ถือว่ากระด้างกระเดือง แล้วเดี๋ยวขามก็แน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆ
อาจารย์ มันเหมือนบังคับให้ให้ใช้ ใช้ส้นหนีบ
คืออันนี้มันการฝึก
อัตโนมัติเลย
อันนี้มันคือการฝึกมันไม่ใช่การซ้อมเพื่อไปแข่ง
ครับ
มันเป็นการฝึกเพื่อให้เขาให้เขาเก่ง
ครับ
และปฏิกิริยาของเขาร่างกายของเขาคันเร่งเขา ฟีลลิ่งของเขากับรถอ่ะพอเขาไปอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเดี๋ยวพอเขาอยากเร็วอ่ะ แต่ตอนนี้เขาอยากเร็วตีเขาก็หลุดไอ้เหี้ยนางก็ไม่ นางก็ไม่นั่งยืนก็ไม่ยืน ไม่รู้ความเป็นเพราะอะไรก็ยังไม่รู้เลย แต่ตอนนี้มันรู้แล้ว ถ้ากูไม่ทำเงี้ยยุ่ง
อื
ก็ต้องไปคอยบอกให้มันกดรถไหมเมื่อก่อนบอกให้ตายหาบอกมันทำอ่ะ
ม อ่า อ่า อ่า
อันนี้ไม่กดไม่กดมันก็ความ
อ่า แจ๋วไป โอ้โห เวลาผ่านไป
แล้วคนอ่ะพอมันสไลด์ได้อย่างเงี้ยมันมันจะตาย
ครับอืม
คนขี่วิบากมีสามอย่างอะสไลด์ยกล้อกระโดดเนิน มันกระโดดเนินมาแล้วยกล้อแล้วไอ้เหี้ยมันเหลือเนี่ยเลี้ยวเนี่ย
เลี้ยวเหลือสไลด์อย่างเดียว
อื ม
ไม่ฝึก
โดดแล้ว
อ่ะโดดมาทั้งชีวิตแล้ว
ยกล้อแล้วเรือสไลด์แจ๋วไป เอาไปใช้กับทางเรียบได้ด้วย จบเลย
ก็เนี่ยกระโดดซี่มันทำสนามมาเพื่อฝึกสไลด์
อ๋อ
มันทำสนามมอเตอร์คอร์สให้เราไปโดดไหมเดี๋ยวเลนมันอ่ะ
ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ขอให้โชคดีสำหรับพวกเอาทางเรียบไปกระโดดกันนะลูกไปทันกลับมาแข่งทางเรียบหรอกตายหมด ถ้าทำได้ง่ายๆนะไอ้พวกที่ขี่มอเตอร์คอร์สอยู่ต้องผูกคอตายอ่ะ
อ่า
แล้วกูขี่มอเตอร์คอร์สอยู่ตั้งนานพวกมึงมาสองวันแล้วมึงมากระโดดเลย กูต้องฆ่าเด็กกูไหม